ข้อหนึ่ง gross profit คือกำไรขั้นต้น มันคืออะไรเหรอเออมันมีสามระดับนะ ระดับแรกคือกำไรขั้นต้นคืออะไร คือยอดขายนะฮะลบนะฮะต้นทุนขายเอองงไหม เอาตัวอย่างตัวอย่างฮะวันนี้เราจะขายของชิ้นหนึ่งนะเอาขายอะไรนะ ขายปากกาด้ามหนึ่งเอาขายปากกาด้ามหนึ่งนะซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเออและขายไปร้อยสิบบาทนะเออก็เอามาลบกันง่ายๆ เอาลบกันง่าย คือต้นทุนซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาหนึ่งร้อยนะเออ แล้วไปขายร้อยสิบบาท ก็คือเอาร้อยสิบลบหนึ่งร้อยก็คือสิบบาท อันนี้เขาเรียก gross profit เป็นกำไรขั้นต้น มันบ่งบอกถึงความสามารถของตัวเราเอง เราขายปากกาได้กำไรมาสิบบาท แต่บางท่านบอกโอ้ขายได้ร้อยสิบห้าบาท โอ้คนนี้เก่งเลย เอาร้อยสิบห้าลบหนึ่งร้อยอ่าคนในในอีกคนหนึ่งขายได้กำไรสิบห้าไอ้คนนี้เก่งกว่าเราอีกได้กำไรสิบห้าบาท เห็นไหมความสามารถของคนที่หนึ่งที่สองไม่เท่ากัน คนหนึ่งขายร้อยสิบบาท อีกคนหนึ่งสามารถขายได้ร้อยสิบห้าบาท แสดงว่าไอ้คนขายร้อยสิบห้านี่เก่งมากเลย สามารถขายได้แพงด้วย ได้กำไร เห็นภาพยังคือกำไรขั้นต้น แล้ว gross profit margin คืออะไร ไม่ง่ายอ่ะก็คือเอา gross profit ที่ได้เมื่อกี้นี่แหละนะเอามาหารยอดขาย มีขายอะไรไม่รู้ วันนี้มีขายทุกอย่างนะร้อยสิบบาทรู้ขายเท่าไหร่มีร้อยสิบบาทขายทุกอย่าง แต่ต้นทุนขายมีอยู่หนึ่งร้อยลบมาก็คือ gross profit คือสิบบาทอ่าก็คือเอาสิบบาทหารด้วยร้อยสิบบาทเพราะเห็นเนี้ยเอาที่ยอดขายนะไม่ใช่เอายอดต้นทุนขายนะ เอายอดขายนะเห็นไหมนี่คือ gross profit margin เอาเอา gross profit เนี่ยที่ให้น่ะมาหารด้วยยอดขายจะกลายเป็น gross profit margin เขาเรียกอัตราส่วน ไม่รู้ว่าคุณมียอดขายเท่าไหร่อ่ะเออไม่เกี่ยวต้นทุนนะ เอายอดเอายอดที่คุณขายกี่กี่ล้านกี่กี่พันกี่หมื่นล้านในตลาดทรัพย์ที่คุณขายในอุตสาหกรรมคุณอ่ะคุณขายอะไรขายได้เท่าไหร่นะเอามาเลยเอามาเลยนะเอามาเลยยอดขายเท่าไหร่ในบริษัททั้งหมดบริษัทอ่ายอดขายเท่าไหร่นะเออแล้วคุณต้นทุนขายคุณเท่าไหร่มาเลยเออเอามาลบกันนะเอายอดขายมาลบต้นทุนขายนะมันก็กลายเป็นกำไร gross profit และเอา gross profit margin เนี่ย gross profit margin มาหารด้วยยอดขาย อันนี้แหละเขาเรียกว่า margin ละอ่าอันนี้เปอร์เซ็นต์ละมันจะดูเทียบดูง่ายหน่อยในแต่บริษัทมันจะเทียบกันง่ายหน่อยนะถ้าไม่มาหารกันนี่มันยุ่งนะบางบริษัทก็ยอดขายน้อย แต่ต้นทุนเขาน้อยด้วยไงเออเขายังเพิ่งบริษัทเกิดใหม่อ่ะเขาขายยังไม่ได้เยอะไงแต่ต้นทุนเขาก็เยอะตามด้วยอ่ะไอ้บริษัทเพิ่งเกิดใหม่ก็อาจจะยอดขายไม่มาก ต้นต้นทุนก็น้อย มันก็เลยหารแล้วให้ดูปีศาจของ สองบริษัท ไม่บริษัทที่เกิด ใหม่เกิดก่อนเกิดหลังเอามาเทียบกันเลยมันถึงจะเทียบได้ไง แต่ต้องอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันแล้วมันเทียบได้ด้วยนะไม่จำเป็นว่าบริษัทนี้เพิ่งเกิดใหม่หรือทำมา กิจการมาอยู่สามปีห้าปีสิบปีแล้วแต่ มาเจอเขา ก็ profit margin ปุ๊บนี่เทียบได้เลยเทียบได้เลยนะท่านอยู่ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยไปถึงที่ทำงานด้วยความปลอดภัยไปถึงที่บ้านก็ให้มีความปลอดภัยไปถึงที่เป้าหมาย อะไรแล้วแต่ให้ให้มีความปลอดภัยในการเดินทางเหมือนกันนะ มีการค้าขายขายได้กำไร ปัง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 ขอให้มีความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งคั่ง แล้วให้ได้และแบ่งปันนะฮะบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของผม